ผวนขาหลังดีดปัก เอ้ยมืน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 ตัวก็มอมแมมครับ เอาเฮ้ยขาข้าวะเฮ้ย ทำไงทำไง ขาติดล้อแล้ววะนี่มิ่งเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง เปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม วันนี้มาดูอู้อู้คุณนะ เอาเร็วเอาเร็วได้สายยางแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  ดึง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  ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไว้นี่ก่อนเก็บไว้นี่ก่อน หาเนื้อเหรียญหาเนื้อเหรียญเอ้า เอา เอ้ยเบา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  เฮ้ย เอา นอนเสียบแล้ว ลุกขึ้นได้ไหมเนาะลุกลุกเอา จะลุกได้หรือเปล่าครับดูอาการ ศูนย์ให้รอรถศูนย์ให้รอรถเฮ้ย เอาเอา คุณนะคุณนะ ไปแล้วไปแล้ว ศูนย์ให้รอรถเท่ๆนี่คุณ คุณนะ คุณนะ โอ้โหเนาะ ผวนขาหลังดีดปัก เอ้ยมืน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย กำลังดีดกำลังดีดเอ้ย เอ้ย ดูครับดูอาการ กำลังคึกกำลังดีดเลยครับ กัดล้อกัดล้อโยนโยนไปอีกแล้ว เอาเอา ลุกเดี๋ยวปะเนาะลุกเดี๋ยวปะเนาะลุกเดี๋ยวปะเนาะลุกลุก ลุกขึ้นปะเนาะ โอ้โหเนาะลุกอืดอืดอืดเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว คุณน่ะ ดูครับดูเพิ่นเล่น ระวังระวังระวังอุ้ยโอ้ เบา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  โอ้โห งัดทั้งงัดโชว์เฮ้ยฮึดฮึด เอา โชว์พลังเสียบเสียบ โอ้โห เสียบ โอ้โหเสียบ เอาแล้ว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  ดูครับ ถึงแห้งถึงแห้งไหมถึงแห้งดูพูดอ่ะ เอ้า เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับผมตอนนี้กำลังหวงล้อรถอยู่พยายามอย่าเข้าไปใกล้นะครับผม ช้างน้อยกำลังหวงล้อรถอยู่มันต้องลบไปนะพี่ลบไปนะพี่ ถอยไปถอยไป ฮึบฮึบไปแล้ว เอ้า ดูอุ้ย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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โห เฮ้ยเอาเอา เฮ้ยเข้ามาเลยพ่อเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับผมเลยพ่อ เอ้ยหมุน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 เอา เอา เอา โอ้โห สุดจัดมากดูท่านั่งครับ ตัวก็มอมแมมครับ เอาเฮ้ยขาข้าปะเฮ้ย ทำไงทำไง ขาติดล้อแล้ววะนี่มิ่งเอ้ยซอยผมนะพ่อขาติดล้อครับผม ออกมาได้แล้วเอ้ยคานมาคานเออเออคานเออ ดูครับขาติดล้อลุกลุกลุก โอ้โห คุณ ดีดปักปักปักเลยวะ เอ้ยเล่นที่ดิน คุณนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหก้อนดินใหญ่มากหลบก่อนคุณแม่หลบก่อน โอ้โห พวนนะ พวนนะเอ้ยเนาะ มาครับผมเอ้ย ได้ขี้ดินแล้ววันนี้เอา เอา ฮึด ฮึบ ไม่ยอมนอนครับไม่ยอมนอนเด็กอ้วนไม่ยอมนอน ฮึบคุณนะ พวนนะ ไปแล้วไปใส่ต่อบัดนี้ อ๋อสิไปใส่ต่อบัดนี้ ใส่ขี้ดินใส่พับพับพับ เอ้าฮึบ ฮึบโอ้ยเนาะ เล่นขี้ดินนะครับผม ของโปรดมิ่งบอกว่าอาบน้ำเราต้อง คลุกแป้งทอดกันครับ คลุกแป้งทอดพะนะ เป็นโคนครับสปาโคนมิ่งบอกสปาโคนก่อน ขัดผิวพออุ้ยเสียบ เสียบ พวนนะ โชว์นะ พวนนะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีแดนโชว์ด้วยมีแดนโชว์ด้วย เด็กอ้วนมีแดนโชว์ด้วย แบบนี้ใกล้ เฮ้ย โชว์แลบลิ้นด้วยครับ เอา พวดนะขาหลังนะ ขาหลังนี่ไวมากครับดีดปักปักปักเลยเพิ่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห ดีดเลยขาหลังนี่ เอ้ย เอ้ย ไปแล้วครับ วันนี้โซ่ยาวครับเลียนออมบ้านเลยมันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้ว ดูตูดใกล้ๆครับแม่เอาเอา เอา เอา นอนนอน นอน โอ้โหเนาะ โอ้โห กำลังดีดพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะไปแล้ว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  ดูความพยายามครับความพยายาม เอาล้อรถดูความพยายาม ฮึด ฮึดพ่อมาถึงพ่อ พ่อมาถึงพ่อ เอา ลากไป เฮ้ยเอา เอา งัด เริ่มเสื่อนอนว่า อยากนอนแท้ๆ ดูหน้าแก อยากนอนไหม ตายอยู่ใส่เลยโอ้ย ดูตาเพิ่น เหมือนอาการเซ่อๆครับเซ่อๆนอน เฮ้ย เฮ้ยเอา หมุนหมุนพุ่นน่ะไปทางพุ่นแล้วไปทางพุ่นแล้วไปทางพุ่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ว่าสวัสดีครับ